หมอช้างทศพร ศรีตุลาเปิดดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้ง สิบสอง ราศี ล่าสุดนะคะ หมอช้างได้มาทำนายดวงครบทุกราศีทุกด้าน ตั้งแต่การเงิน การงาน สุขภาพ ไปจนถึงความรักค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับครบทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ
ครับ
เริ่มเรียงไปเลย พอเมษาปุ๊บเนี่ยราศีกันจากเดิมที่เจอพระราหูอย่างเดียวเนี่ยมันจะมีดวงดาวตัวช่วยอย่างอื่นเข้ามาดังนั้นเนี่ยทำให้เกิดความก้าวหน้าในเรื่องของการทำงานมากแต่ต้องย้ำนะครับว่ามันอีกสี่เดือนนะ
ครับ
ถึงถึงจะมีมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีแต่ถึงแม้ยังไงก็ตามเนี่ยพระราหูเนี่ยมันยังส่งผลร้ายในเชิงของคดีความการฟ้องร้องราศีกันก็ต้องระวังอันนั้นไว้
ครับ
ครับ
นะครับแต่ว่าในในเชิงของการเงินเนี่ยต้องบอกว่าการเงินก็เริ่มดีขึ้นนะครับโอกาสในเชิงของความก้าวหน้าการได้เงินแบบที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับหรือแม้กระทั่งเงินจากการเสี่ยงโชคเนี่ยก็มีเข้ามานะครับรวมไปถึงในในเชิงของความรักนะครับคือต้องบอกว่าใครที่เกิดในราศีกันเนี่ยปีที่ผ่านมาพระราหูเข้าเนี่ยมันทำให้ความรักเราเหมือนเปรียบเสมือนเป็นเงา
อืม ครับ อืม
อืม
แต่ในปีหกเจ็ดนี้เนี่ยมันก็จะมีแสงสว่างมากขึ้นนะครับโรคที่เราเตือนจากพระราหูในเรื่องสุขภาพเนี่ย
คือ
คือพวกโรคเวรโรคกรรมทั้งหลายนะครับบางอย่างที่มัน
อืม
ตรวจแล้วไม่เจอหรือว่าโรคที่ต้องแบบเป็นแล้วต้องใช้เวลาในการรักษาอะไรแบบนี้นะครับราศีกันก็ต้องย้ำว่าต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้น
อืม
ครับ
ไทม์ไลน์สำคัญของคุณนะครับคือให้มันพ้นเมษาไปทุกอย่างจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
เราสังเกต
ดวงดาวที่ดีเนี่ยส่งผลกับราศีตุลนะครับทำให้ราศีตุลเนี่ยทำอะไรแล้วในช่วงสามเดือนแรกนะครับจะมีความราบรื่นมากขึ้น
ครับ
นะครับทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเลยแต่ว่าพอมันเลยมีนาเลยเข้าเมษาปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มมีความผันผวนเกิดขึ้นนะครับคือราศีตุลเนี่ยในปีหกเจ็ดเนี่ยเป็นปีที่ต้องลดความเสี่ยงให้น้อยลง
อืม
เพราะว่าดวงคุณมันจะหวือหวามาก
ครับ
นะครับไอ้บทดีมันจะดีมากไอ้บทแย่มันก็จะลงไปเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยจะทำอะไรเนี่ยให้ให้มันแบบพอดีพอดีอ่านะครับจะดีที่สุดนะครับแล้วก็พอหลังจากเมษาปุ๊บเนี่ยในเรื่องสุขภาพก็ต้องดูแลนะครับสุขภาพของคนใกล้ชิดคนรอบตัวหรือว่าญาติผู้ใหญ่ก็ต้องระวังนะครับในเชิงความรักเนี่ยพระราหูออกไปแล้วดีแน่นอนนะครับเป็นปีทองแห่งความรักแต่อย่างที่ย้ำว่าดวงดาวมันไม่ได้นิ่งแบบนี้ไปตลอด
อืม รอบคอบหน่อย ครับ
อืม
มันมีช่วงที่ลงของมันเหมือนกันดังนั้นเนี่ยใครที่เพิ่งเริ่มต้นความรักเพิ่งสร้างต้นรักขึ้นมาใหม่เนี่ย
ครับ
มันรดน้ำพรวนดินนะทำให้มันแข็งแรงคุณจะผ่านพ้นปีหกเจ็ดนี้ไปได้ครับ
อืม
ใครเกิดราศีพิจิกเนี่ยดวงดาวเงินทองมากองอยู่ตรงหน้า
โอ
พิจิกใน้ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีความวุ่นวายหลายเรื่องนะครับเปลี่ยนแปลงเรื่องคู่ครองเรื่องหุ้นส่วนเรื่องงานนะครับแต่ว่าในปีหกเจ็ดนี้เนี่ยจะเป็นปีที่ดีขึ้น ความวุ่นวายในชีวิตส่วนตัวจะลดน้อยลงนะครับการเงินจะเริ่มมีความชัดเจนที่มากขึ้นหรือแม้กระทั่งในเรื่องของความรักด้วยนะครับใครราศีพิจิกเนี่ยเป็นปีแห่งการสละโสด
อ๋อเหรอ
นะครับ สิ่งที่ไม่ดีจะออกไปนะครับคุณจะได้พบได้เจอคนใหม่ที่ใช่ที่ดีเข้ามาในปีหกเจ็ดนี้
โอ้โห
ครับ
อ่านะครับถือว่าเป็นเป็นราศีที่
โอ้ดีทุกอย่างเลย
โดยรวมเนี่ยดีเลย
ใครเจ็บปวด
ราศีธนูเนี่ยเป็นราศีที่มีการขยับปรับเปลี่ยนอะไรที่ไม่เคยทำจะได้ทำแต่ทีนี้มันอาจจะเหมือนกับยากหน่อยนะครับหรือว่ามีเรื่องเครียดๆเข้ามาบ้างนะครับแต่ว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงความท้าทายตรงนี้ทำให้ราศีธนูหลายคนเนี่ยอาจจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้นะครับบางคนทำงานประจำอยู่
อ๋อจากเป็นลูกจ้างเป็นเจ้าของ
อ่าทั้งซึ่งการเริ่มต้นก่อสร้างหรือว่าสร้างธุรกิจอะไรใหม่เนี่ยมันต้องใช้ความพยายามนั้นให้กำลังใจราศีธนูนะครับส่วนความรักก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับคือใครที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วก็ยังสามารถที่จะดูแลประคับประคองความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องการเงินเนี่ยอาจจะฝากเตือนเพราะว่าคุณต้องทำอะไรใหม่เนี่ยบางทีคุณอาจจะเผลอสร้างหนี้โดยที่ไม่รู้ตัว
อืม ครับผม ครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยอะไรที่มันเกินกำลังของเราก็อย่าไปฝืน
อืม
ฮะ
นะครับส่วนในเรื่องสุขภาพก็เป็นเรื่องที่ต้องเอาใจใส่มากขึ้นนะครับในปีหกเจ็ดนี้เป็นปีที่จะมีเรื่องเจ็บป่วยจุกจิกหยุมหยิมเนี่ยแทบจะตลอดทั้งปีครับ
ครับ
มังกรเนี่ยเป็นราศีที่เหมาะสำหรับการลงทุน
อืม
ใครที่อยากจะลงทุนทำอะไรเพิ่มเติมทำได้เลยคุณเป็นราศีที่มีความคึกคักในเรื่องของงานนะครับในดวงจะมีบริวารมากขึ้นใครที่ทำงานประจำเนี่ยตำแหน่งคุณก็จะเติบโตขึ้นนะครับการเงินก็จะมีเข้ามาหลายทางนะครับอาจจะไม่ได้เป็นทางเดียวเล็กๆน้อยๆเข้ามาผสมกันไปก็เป็นเงินก้อนที่ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าความรักเนี่ยคนที่ยังโสดนะครับก็ถือว่ามีความสุขความสมหวังที่ดีคนที่มีครอบครัวแล้วเป็นปีที่เหมาะสำหรับการมีลูกมีบุตรนะครับย้ำเดี๋ยวนี้คนอาจจะมีลูกกันยากเนี่ยใครอยากจะมีสมาชิกใหม่อยากมีน้องที่เกิดในปีมังกรด้วย
อ่า ครับ
นะครับราศีมังกรเนี่ยเป็นราศีที่จะมีข่าวดีในเรื่องของบุตรเข้ามาด้วยเหมือนกัน
สามเดือนแรกของปีรีบทำซะ
ต้องรีบเลยรีบลงเสาเอกเลยนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของราศีมังกรด้วย
ต้องรีบเลย ครับผม
เรา
ราศีกุมเนี่ยเป็นราศีที่ดาวเสาร์เข้านะครับในปีที่ผ่านมาปีหกเจ็ดดาวเสาร์ก็ยังอยู่นะครับแต่ว่าข้อดีอย่างแรกคือเราเริ่มชินแล้วนะครับคือคุณก็จะมีประสบการณ์มีความรู้ในการแก้ไขปัญหาข้อดีอย่างที่สองคือตำแหน่งของดาวพฤหัสที่มันเป็นสี่กับราศีกุมเนี่ยในทางโหราศาสตร์ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับทำให้ราศีกุมเนี่ยมีการยกระดับของชีวิตเนี่ยในเชิงของการทำงานเนี่ยไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับแต่ว่าเรื่องการเงินต้องฝากว่าคุณหาเงินได้เยอะนะครับแต่ว่ารายจ่ายก็หนักไม่แพ้กันนะครับดังนั้น
อืมอืมอืม อืม
ใครราศีกุมวางแผนในเรื่องของการลงทุนและในเรื่องของการออมให้ดีๆความรักไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ก็ความรัก
อ่านะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยใครอยากจะมีคู่ก็คือดวงมันไปโฟกัสเรื่องงานเยอะก็ลุยเรื่องงานไปความรักต้องเตือนนะครับหรือว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยอย่าละเลยการตรวจสุขภาพประจำปี
อืม
นะครับการดูแลตัวเองนะครับเพราะว่าคุณเป็นราศีที่ทำงานหนักเนี่ยบางที
ครับ
เราไปกังวลแต่เรื่องเงินแต่ว่าไม่ได้ใส่ใจในเรื่องสุขภาพ
เดี๋ยวงาน
ราศีมีนเนี่ยตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาที่ผ่านมาเนี่ยพระราหูเข้าที่ราศีมีนเป็นหลักนะครับ จนถึงปีหกเจ็ดเนี่ยเข้าตลอดทั้งปีกว่าจะไปออกก็ปีหกแปดนู่นนะครับแต่ว่าราหูปัจจุบันไม่ได้น่ากลัวข้อดีอย่างแรกคือทำให้การทำงานของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เติบโตมากยิ่งขึ้น
ครับ
โดยเฉพาะงานที่เดินทางไกลงานที่เดินติดต่อต่างประเทศงานทางด้านออนไลน์จะดีการเงินพระราหูก็จะเป็นดาวที่ให้โชคให้เงินก้อนโตแต่ว่าได้มาแล้วให้ระวังทุกขลาภนะครับเพราะว่าราศีมีนเนี่ยบางทีได้มาปุ๊บเนี่ยถ้าเราไม่รีบไปบริจาคไปทำบุญจะมีปัญหาตามมาความรักเนี่ยมีเรื่องจุกจิกหยุมหยิมนะครับให้ระมัดระวังเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือปัญหาเรื่องของมือที่สามนะครับรวมไปถึงเรื่องสุขภาพด้วยนะครับโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยเป็นช่วงที่ต้องระวังเพราะราศีมีนครึ่งปีแรกเนี่ยยังไม่มีตัวช่วยเข้ามา
อ่า
โอกาสเจ็บป่วยนะครับโรคภัยไข้เจ็บจะถามหาโรคที่เคยเป็นอาการแพ้อะไรทั้งหลายเนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้วยเหมือนกันครับ
นะฮะ